ร้านนี้มีแต่หนังสือเก่าๆาทาั้งนั้นเลยนะครับใช่แล้วละ่ะแล้วความรู้หลายๆเรื่อง mm hmm. ก็หาจากอินเทอร์เนต็ตไม่ได้หรอกนะต้องหาจากหนังสือเก่าพวกนี้แหลโะโ่คะ mm hmm. แผนที่อันนี้มันประเทศไทยหรือเปล่าคะ mm hmm. หนูว่ามันคล้ายๆนะคะโหเธอน<ม><ๆ>ี่นะทำท่าเหมือนรู้ไปทุกเรื่องแต่แค่แผนที่ยังไม่รู้จักใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะช่ประเทศไทยได้ไงเล่าอใช่นี่แหละประเทศไทยละ สมัยต้นรัชกาลที่5สยามเรามีอาาเขตอย่างที่เห็นนี่แหละตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่4และรัชกาลที่5ต้องรับมือกับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกที่ยึดดินแดนร,บรอบๆสยามไปหมดแล้วในหลวงรัชกาลที่5ทรงเร่งปรับปรุงทุกๆด้านของประเทศที่ปิ่นจุดอ่อนทรงพัฒนากองทัพ สั่งสมอาวุธแล้วก็ปรับปรุงป้อมค่ายต่างๆที่ปากน้ําก็มีทั้งป้อมพระจุนและป้อมผีเสื้อสมุดเพื่อเตรียมรับมือกับทัพเรือของต่างชาติที่อาจจะบุกเข้ามาแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทําให้ชาวไทยต้องเจ็บช้าเหตุการณ์นั้นเรียกว่าวิกฤตการณ์รศ1 1 2ฮะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะตอนนั้นฝรั่งเศสอยากได้ดินแดนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงที่เป็นประเทศลาวในทุกวันนี้ เพื่อไปเส้นทางขึ้นไปดังประเทศจีนพอเราไม่ยอมฝรั่งเศสจึงส่งเรือรบเข้ามาโหแล้วสู้กันไหมครับขอโทษด้วยนะครับรา้านจะปิดแล้วครับอ๋อ,อครับเอ,า,อางี้เด็กๆเดี๋ยวไปฟังกันต่อที่บ้านแล้วกัน <c oughs> อย่าบอกนะว่าจะไปดูมันอันตรายนะก็จริง งั้นอย่าไปเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะดูแลนายเองตวันนี่มาที่ไหนเนี่ย หรือว่าจะเป็นป้อมพระจุลสุดที่สู้กับฝรั่งเศสตามที่ปู่เล่าป้อมพระจุลจอมเกล้าสมัยรัชกาลที่หพุทธศักราช2436ดูที่ผนังสิมันเป็นรอยปืนใหญ่แน่แนเลยแสดงว่ายิงกันจริงจริงด้วยโอ๊ยทองน้อนนีเรือจมอยู่ด้วยเฮ้ยนั่นเรือของใครอ่ะของไทยหรือว่าของฝรั่งเศสฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วตุกลุงสู้กันเป็นยังไงเนี่ยโอยอยากรู้อะตุกลุงสู้กันยังไง เรือที่จมอยู่เป็นเรือของฝรั่งเศสนะแสดงว่าเราชนะใช่ไหมครับเปล่าหรอกลํานั้นไปแค่เรือนำร่องแต่อีกสองลําที่ตามมาเป็นเรือรบมีอาวุธทันสมัยมากทําให้เราต้านไม่อยู่ต้องปล่อยให้ผ่านไปจนถึงบางกอกและในที่สุดนายหลวงก็ต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้องอทุกคนต้องเสียใจมากแน่เลย แต่ข้าคิดว่าในหลวงตัดสินใจถูกต้องแล้วนะมันเหมือนกับแขนของข้านี่แหละถ้าไมา่ยอมตัดทิ้งเชื้อโรคก็จะลามจนตัวต้องตายการตัดทิ้งถึงจะเสียแขนไปแต่ชีวิตก็ยังอยู่ทรงยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ในหลวงรัชกาลที่5ตัดสินใจยอมเสียแผ่นดินส่วนน้อย เพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่ไว้ให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในแผนที่นี้ที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่งน่าภูมิใจจัง ปู่เคยอ่านเจอว่าสมัยรัชกาลที่ห้าในหลวงเสด็จประพาสไปยุ่รมด้วยเรือตอนนั้นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะกว่าจะถึงไปดูของจริงเลยดีกว่าดูสินี่เรืออะไรเนี่ยโอ้ตรงไปใทรเนี่ยมาขโมยของหรือเปล่า